เชิญ
ข้างนอกเสร็จแล้ว
อาจารย์ใหญ่
ไม่มาแค่อยากมาเสริม
เสร็จแล้ว
อาจารย์มี
พลังเฉยๆค่ะ
ยัง
อะไรนะ
อยากมาเสริมพลังกับหลวงพ่อเฉยๆอยากมาไม่รู้อยาก
ยังมาเจอพลัง
อยากมาเสริมพลังแต่ยังไม่อยากมาทำงานหลวงพ่อ
มา อยากมาแบบอยากมาอย่างนั้นอ่ะ
อะไร
จับมาแล้วถูกจับนั่งให้นั่งฟังอยู่อย่างนั้น
อ๋อดีแล้วเขาจะได้มาเข้าไปในจิตในใจเขาเป็นพลัง อ้าว
ให้แล้วเนี่ยอุตส่าห์มาให้คงให้
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนไม่
<laughs>
เธอก็มาสร้างบารมีเข้าใจเปล่าจักรวาลเขาก็ฝากคุณ จักรวาลเขาก็ฝากบุญฝากกุศลมาฝากพลังงานมา นี่ จักรวาลเขาประทานพลังให้เธอ ให้เกิดความศักดิ์สิทธิ์ ให้เกิดเป็นบุญเป็นบารมีได้มาโปรดมนุษย์โปรดวิญญาณโปรดสรรพสัตว์ ร่างนี้ก็จะได้ทำงานด้วยความสมบูรณ์ มีฤทธิ์มีเดชโปรดสัตว์ได้แล้วเธอเอ๋ย แบมือมา อธิษฐานเอาจับอย่าให้ตกนะตั้งใจถือ เขาให้คนมีบุญนะเว้ยคนไม่มีบุญเขาว่าอย่าไปจับของเขาเดี๋ยวเขา เรียกอะไรวะ
พลัง พลังเยอะ
กลุ่มอะไรวะ ท่านชื่ออะไรวะ
คนไหน
ชื่ออะไรนะ
ชื่อของจักรวาล
พลังกำลังสุดๆแล้ว
อ๋อพระแม่จักรวาลเหรอครับหลวงพ่อ
ใช่ใช่
อ่า
ชื่ อ
ชั้นอะไรวะพระแม่อะไรนะ
ยันกูไปไหนวะนี่เดี๋ยว
โอ้ยชัวชื่อ
ชื่ออะไรนะ
สาธุเดี๋ยว สาธุ อาโมทนาด้วยทั้งเทพทั้งล่างทั้งอาจารย์แพรทั้งมหาเทพได้มีส่วนแห่งบุญแห่งกุศลแล้วพลังจักรวาลประทานพรแล้ว
เดี๋ยวผมขอด้วยหลวงพ่อ
เอา